กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูแล้วก็ยังไม่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ช่วยกันกดหน่อยนะครับอ่ะวันนี้อยู่กับผมเนี่ยและเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวที่มีชื่อว่า Rimimaro นะครับ เป็นตัวจากในเรื่องนารูโตะนะครับ ซึ่งร่างนี้เป็นร่างไหนก็ไม่รู้ครับ ไม่ได้ดูนะครับ ซึ่งเจ้าตัวร่างนี้หาได้จากถ้ำนี้เลยครับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเรานี่เองนะครับ ซึ่งก็ มันเพิ่งมาตอน1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มมาผมลงไปตาแรกก็ได้เลยนะครับ ซึ่งมีคนบอกผมว่า คนนึงเนี่ยลงได้แค่2 ครั้งนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ ผมต้องรอใหม่ละมั้งผมก็ไม่รู้ยังไม่รู้ข้อมูลในส่วนการเอานะ ก็จะมารีวิวแค่พวก skill อัพขั้นนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ที่คนปกติเขาก็ทำกันแหละนะครับอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูในเกมตอนรีวิวกันเลยดีกว่าไป อ่ะโอเคมาทุกคนเงินก็พร้อมแล้วนะครับทีนี้ก็พร้อมนานแล้วแต่ก็ ผมไปอะไรนิดหน่อยนะครับ เลยไม่ได้อัดนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อเลยดีกว่ามาเรามารีวิวเจ้าตัว Rimimaro กันเลยดีกว่าครับ ใช้เงินวางอยู่ที่ 472 นะครับ มา โอเคครับ เปิดมาด้วย damage ที่ 495 นะครับ แล้วก็เวลาการโจมตี 4.5 วิโจมตี 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ ระยะก็ 30 นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้ดูแย่นะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ส่วนเสียง ก็ ซึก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 นะครับ เสียง skill ประมาณนั้นนะครับ ก็ แต่เสียงตัวข้างหลังดูน่ารำคาญกว่าครับเดี๋ยวปล่อยมันไว้งั้นนะครับ ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ โอเค เรามาอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่าครับ เป็นอัปเกรดขั้นที่ 1 นั่นเองครับ ใช้เงินอยู่ที่ 525 นั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มมาแค่ damage นะครับ เพิ่มมา 660 นะครับ มาเดี๋ยวเราอัพกันเลยดีกว่า ปุ๊บ ขั้นแรกครับ damage เพิ่มครับ แค่นั้นเลยครับ เพิ่มมาที่ 1,155 ครับ skill ไม่เปลี่ยน ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย AOE ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เป็น Circle AOE เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปดีกว่าครับ ไปแบบรวดเร็วนะครับ คลิปมันจะได้สั้นๆนะครับ ไม่อยากทำคลิปยาวๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพวกมึงก็ไม่ดูกันนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่าครับ ขั้นที่2นะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 945 นะครับ แล้วก็เพิ่มมาแต่ damage อีกแล้ว เพิ่มมา 1,375 นะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้ damage อยู่ที่ 2,530 นะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ โอเค งั้นเราไปขั้นต่อไปเลยดีกว่าครับ ก็คือขั้นที่ 3 นะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 1,890 นะครับ แล้วก็ เพิ่มแต่ damage เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มมาอยู่ที่ 1,760 นะครับ โอเค ปึ๊บนะครับ ตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ 4,290 นะครับ แล้วก็ ขั้นที่ 4 นะครับ ใช้เงิน 1,575 นะครับ แล้วก็มีท่าใหม่นะครับ ส่วนระยะโจมตีแล้วก็ เวลาในการโจมตีก็ยังไม่เพิ่มนะครับ หรือยังไม่ลดนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือท่าใหม่แล้วก็ damage 2,310 นะครับ มาเดี๋ยวเราไปอัพดูกันดีกว่านะครับ ปุ๊บอัพไปขั้นที่ 4 ครับ ขั้นที่ 4 ตอนนี้ damage อยู่ที่ 6,600 นะครับ แล้วก็มีท่าใหม่นะครับ แสบตากันเลยทีเดียวนะครับ ตาแทบบอดนะครับ ใครเล่นในมือถือนี่น่าจะทรมานน่าดูเลยครับ โอ้ก็สวยก็สวยแหละ เรื่องแสงด้วยสวย สวยละมั้งนะครับ <laughs> ไม่รู้อะดูมันส่วนตัวผมดูมันไร้ประโยชน์ยังไม่รู้ว่าได้มาก็ดีใจแหละ ดีใจผมดีใจยิ้มเลยเนี่ยตอนนี้ยิ้ม นะครับ โอเคเรามาอัพขั้นสุดท้ายดีกว่าขั้นที่ 5 นะครับ ก็คือเพิ่มแต่ damage นะครับ วงไม่เพิ่มนะครับหรือว่าระยะเวลาการโจมตีไม่เพิ่มไม่ลดนะครับ โอเค ใช้เงินอัพขั้นที่ 5 นะครับ ทั้งหมด 1,522 นั่นเองครับอ่ะอัพไปเลย ก็แค่นี้ครับ damage ก็ 9,130 นะครับ ขั้น 5 ส่วนตัวผมก็แบบ ไร้ประโยชน์ ตีแอร์ไม่ได้ด้วยครับ ตัวนี้ตีแอร์ไม่ได้ด้วย รู้สึกแบบเจ้า คิมิมาโร่นี่มัน ไร้ประโยชน์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันใช้เงินเท่าไหร่ในการอัพนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 128,000 นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเหลือเท่าไหร่ ตอนแรกเป็น 128,000 ใช่ไหมครับ ใช้เงินอัพ ประมาณ 7,000 ถึง 6,000 นะครับ ก็อัพเต็ม ส่วนตัวผมว่าเอาไปลงพวก story mode ก็ใช้ได้นะสำหรับมือใหม่ถ้าเกิดว่าไปลงดันกับ ไปลงเขาเรียกว่าถ้ำผมขอเรียกว่าถ้ำแล้วนะไปลงถ้ำกับแบบคนโหดๆแล้วได้มานะครับ ก็เอามาเล่นได้นะครับ แต่คนที่มีตัวอยู่แล้วก็เขาคงไม่ใช้กันหรอกไอตัวเนี้ยมันดูง่อยกว่าอาซึนะมากๆเลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมว่านะ โอเคนะครับ สำหรับการรีวิวเจ้าตัว Rimimaro นะครับผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยครับ ใครที่ชื่นชอบหรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเกม สวัสดีครับ